ผมเชื่อนะครับว่าพวกเราทุกคนสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ของเราได้ครับ
ทางบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าปตท.สผ.ในฐานะผู้สำรวจและผลิตปิโตรเลียมของคนไทย ทางบริษัทให้ความสำคัญต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก โดยได้ประกาศเป้าหมายในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero Greenhouse Gas Emissions ภายในปี สองพันห้าสิบ อีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญในการสร้างความยั่งยืน คือการกระจายความเสี่ยงไปสู่ธุรกิจใหม่นอกเหนือจากธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ทางปตท.สผ.มีการจัดตั้งบริษัท เอ ไอ and Robotics Ventures หรือ เอ อาร์ วี ขึ้น เพื่อให้บริการด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจให้กับหลากหลายอุตสาหกรรมนอกเหนือจากธุรกิจพลังงานครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับดรธนาสรานเวชพันธ์ท่านผู้จัดการทั่วไปบริษัท เอ ไอ and Robotics Ventures หรือ เอ อาร์ วี สวัสดีครับดรธนาครับ
สวัสดีครับ
อยากทราบมากๆเลยครับว่า เอ อาร์ วี เนี่ยนะฮะมีส่วนพัฒนาโลกนี้ให้ดีขึ้นด้วยความยั่งยืนได้ยังไงบ้างครับดร
บริษัท เอ ไอ and Robotics Venture นะครับหรือ เอ อาร์ วี มีจุดเริ่มต้นมาจากการเป็นชมรมหุ่นยนต์ภายในบริษัท ปตท.สผ.ประสบความสำเร็จในการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์มาใช้สนับสนุนกิจกรรมการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน
ทีนี้ เอ อาร์ วี เนี่ยสามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับมาสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ในมิติใดได้บ้างครับ
ยกตัวอย่างธุรกิจวารุณานะครับวารุณาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์มาใช้ในภาคการเกษตรและในภาคป่าไม้ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับชุมชนให้กับสังคมของเราแล้วเนี่ยยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด หัวข้อสำคัญของ Sustainable Development Goals นั่นก็คือหัวข้อที่ สิบสาม ที่ว่าด้วยเรื่องของ Climate Action โครงการที่ได้มีการดำเนินการไปแล้วและมีผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมก็คือการนำเอาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวในโครงการ Our คุ้งบางกระเจ้าซึ่งถือว่าเป็นการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวที่สำคัญพื้นที่หนึ่งในกรุงเทพมหานครของเรานะครับ
การสร้างความยั่งยืนนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนและทุกภาคส่วนนั้นจำเป็นที่ต้องตระหนักถึงและเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อสร้างโลกที่น่าอยู่ไว้ให้กับคนรุ่นต่อไปครับ